ไอ้ตัวเนี่ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
<laughs> ทอมครูซเอเชีย ไม่รู้จะไปถึงว่านะพี่ ก็เป็นความฝันเนาะ ถือได้มีโอกาสได้เล่นหนังแอคชั่นก็คงจะทำ
อาจจะทำเองด้วยอาจจะสร้างเองด้วยใครจะไปรู้
ไม่แน่ครับ ถ้าบทถึงนะ เนาะเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่บทเนาะ
อาจดูเหมือนฝันแต่เชื่อว่าสักวันเป็นจริงได้ เพราะตอนนี้ณเดชน์ คูกิมิยะ คือพระเอกเบอร์ต้นของประเทศไทย การได้ขึ้นแท่น action star เลยอาจไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่ฝันไว้ ว่าหากทำได้ก็คือการเป็นทอมครูซเอเชีย หากพระเอกหนุ่มก็รู้ดีว่าการจะไปถึงขั้นนั้นอาจต้องใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์และชื่อเสียง ที่สำคัญคงต้องอาศัยงานภาพยนตร์ทุ่มทุนสร้าง ซึ่งโอกาสของหนังแอคชั่นทุนยักษ์ในไทยอาจยังไม่ง่ายนัก
โอ้เรื่องแปลกๆมันหนาหู
การแสดงพิสูจน์ฝีมือมาตลอดหลายสิบปีในวงการ
กลับไปดูบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นละครหรือผลงานภาพยนตร์ ที่ล่าสุดคืนจอเงินอีกครั้งในรอบ 4 ปี กับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องธี่หยด สร้างขึ้นจากเรื่องเล่าสุดฮิตในรายการออนไลน์ ที่มียอดคนฟังมากกว่า 8 ล้านครั้ง ทั้งยังเคยออกเป็นหนังสือมาแล้ว ซึ่งท้าทายที่มีกลุ่มแฟนคอนเทนต์คาดหวัง แม้งานแสดงภาพยนตร์มีไม่ขาด หากน่าเสียดายที่หลังเรียนด้านภาพยนตร์มาโดยตรง ณเดชน์กลับแทบไม่ได้ใช้วิชาทำงานเบื้องหลังอย่างที่ฝันไว้ โดยข้อจำกัดด้านเวลาและความพร้อมด้านทุนในการทำ ทั้งๆที่ณเดชน์มีพล็อตเรื่องที่คิดไว้แล้ว เป็นแนวโรแมนติกดราม่า ซึ่งไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน
มีเรื่องนึงอยากทำมากแบบ เกี่ยวกับ จินตนาการของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นนักเขียนนิยายอย่างเงี้ยแล้วก็ วันหนึ่งผู้ชายในมโนภาพของเขาในจินตนาการคือผู้ชายที่ดีของเขาอะกับผู้ชายในชีวิตจริงมันคนละเรื่องฮะผู้ชายคนนี้เดินเดินเข้ามา แต่เขาไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ที่เดินเข้ามาในชีวิตเขาอะ เป็นเหมือนแค่เป็นโรคโรคหนึ่งกับจิตของเขาที่เขาปรุงแต่งผู้ชายคนนี้เข้ามาและก้าวเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วพาเขาไป พบกับความสุขและรอยยิ้มในทุกๆวัน อันนี้คิดมานานมากแล้วอะ ผมเล่าให้แต่แฟนผมฟังอะผมไม่ได้เล่าผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะผมเล่าให้แฟนผมฟังคนเดียวเลย
ความรักในการแสดงและความชอบในงานภาพยนตร์จนฝันอยากมีหนังของตัวเอง และไปไกลถึงการเป็น action star เป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งมาจากภาพยนตร์ที่เคยดูมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กและวัยรุ่น ยอมรับว่าหนังคือสื่อที่ช่วยเปิดโลกการเรียนรู้และจุดไฟฝันให้เยอะ ซึ่งผลงานที่ส่งผลกับความชอบและความฝันของณเดชน์ก็ล้วนเป็นหนังแอคชั่น ไม่ว่าจะเป็นมือปืนโลกพระจันทร์ บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างปรากฏการณ์ให้กับอุตสาหกรรมหนัง
ผมมีความ comedy อยู่ในตัว มีความล้นนะฮะ มีความล้น มี energy ในแบบล้นๆอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวแล้วผมว่าการที่เราเข้าไปในโรงหนังผมชอบที่เราเหลือจุดโฟกัสแค่จุดเดียวคือหน้าจอ มากกว่าการที่นั่งดูอยู่ที่บ้าน เพราะว่า ไหนจะโทรศัพท์ ไหนจะของกิน ไหนจะตู้เย็น ไหนจะแม่เรียก ไหนจะอะไรอีกต่างอะไรแต่มีอะไรมันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
อีกฝันของณเดชน์ คูกิมิยะ คือการมีเวลาให้พัฒนาคาแรคเตอร์ตัวละครที่ได้รับมากกว่านี้ เพราะด้วยข้อจำกัดด้านงานต่างๆที่เข้ามาไม่ขาด ทำให้ต้องโฟกัสทีละหลายเรื่อง หากเจ้าตัวก็อยากลองซึมซับบรรยากาศการแสดงที่มากขึ้นกว่าที่เคย เช่นการให้เวลาเข้าถึงการแสดงแบบ Method Acting ที่ต้องคงบทบาทตัวละครไว้ตลอดเวลาที่ใช้ชีวิต
ถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก
กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน